Viridi เป็นภาษาลาตินนะคะ แปลว่าสีเขียว Plantae ก็คือมีรากศัพท์มาจากภาษาอังกฤษก็คือ plant เนื่องจากว่าภาพรวมของตัวสินค้าหลาย ๆ ตัวของเราเนี่ย นำจากพืชพันธุ์ธรรมชาติเนี่ยมาผลิตเป็นส่วนประกอบหลัก ก็เลยเป็น Viridi Plantae ดิฉันสิริมา นิลพันธ์พิทักษ์นะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Viridi Plantae เริ่มต้นเนี่ยจริง ๆ แล้วต้องบอกว่าเริ่มจากปัญหาของตัวเองในวัยที่สูงวัยขึ้น ก็มีปัญหาเรื่องของเส้นผมที่หลุดร่วงค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสเรียนรู้เกี่ยวกับการนำสมุนไพรต่างๆเนี่ยมาแปรรูปเป็นเรื่องของความงาม แล้วก็ในคอร์สของการเรียนเนี่ย ก็ได้เรียนประเภทของแชมพูเกิดขึ้น แล้วก็ตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ยังมีความกลัวๆกล้าๆว่ามันจะใช้ได้ผลจริงหรือไม่จริง วันหนึ่ง ลองหยิบมาใช้ดู ใช้ไปประมาณสามอาทิตย์ก็เริ่มเห็นแล้วว่าไอ้ผมที่เรามีปัญหาเริ่มร่วงเนี่ย มันเริ่มชะลอ เราก็เลยเชื่อมั่นพอเชื่อมั่นก็เกิด การที่อยากจะทำเป็นผลิตภัณฑ์ ครั้งแรกที่ทำเนี่ยเซรั่มยังไม่มา มาแต่แชมพู แล้วก็เริ่มมีลูกค้าเริ่มถามหลังจากที่ใช้ตัวแชมพูแล้วว่าไม่ทำเซรั่มหรอ ก็เลยเกิดไอเดียว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเราต้องมีเซรั่มด้วย ก็เลยเริ่มไปวางแผนกับนักพัฒนาใหม่ว่า ลองช่วยคิดเรื่องของเซรั่ม ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเรื่องของแชมพูกับเซรั่ม ในเรื่องของการลดผมร่วงเนี่ยหลาย ๆ แบรนด์จะทำออกมาแล้วเป็นค่อนข้างจะเป็นเวชสำอาง กลิ่นจะค่อนข้างไปแนวยา ก็เกิดมีการคุยกันว่าเราอยากให้เป็นแนวสปา เพราะเราอยากจะอยู่ under concept ว่าเป็น beauty wellness แต่เราก็ยังติดอีกนิดนึงว่า เอ๊ะ สมุนไพรมันค่อนข้างเยอะ จากที่เราได้ยินมา มีเชื้อราเจือปนไม่มีโลหะหนักไหมเนี่ย ก็ทำให้เราเนี่ยนำ product เราเนี่ยไปเข้า lab test ค่ะ เราก็ได้ใบรับรองมาว่าสินค้าเรามีความปลอดภัย ที่ไม่ได้มีสารตกค้าง อ่า ไม่มีเชื้อรา ไม่มีแบคทีเรีย ไม่มีสิ่งเจือปน ตัวที่มาเข้าร่วมโครงการก็คือจะเป็นแชมพูนะคะ เพราะว่าเนื่องจากแชมพูกับเซรั่มเนี่ย ทั้งสองตัวนี้พื้นฐานของสูตรเนี่ยส่วนผสมเนี่ยเกือบจะใกล้เคียงกันมากๆ มันมีแค่บางตัวที่ เราต้องเสริมเข้ามาในการที่จะเหมาะกับการเป็น น้ำที่ฉีดแล้วเนี่ยไม่ต้องล้างออก แต่แชมพูเราต้องล้างออก เพราะฉะนั้นมันจะมีพื้นฐานอะไรบางอย่างในส่วนผสมเนี่ยที่แตกต่างกันอยู่บ้าง แต่โดยพื้นฐานเรียกว่า เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนผสมเขาใกล้เคียงกัน เวลาเราพัฒนาเราอยากให้มันไปทั้งคู่ และพัฒนาไปให้มันชะลอขาวได้ด้วยกันทั้งคู่ไหมค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ที่ตั้งใจอยากจะพัฒนาต่อยอด การได้มีโอกาสคัดเลือกแล้วก็เข้ามาเข้าร่วมกับโครงการนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการที่พิจารณาให้แบรนด์เข้ามา แล้วก็การเรียนรู้ต่างๆ ข้อมูลวิทยากรที่ได้รับข้อมูลและความรู้เนี่ย คือมันค่อนข้างเนื้อหาแน่น มีหลายอย่างที่เราเป็นช่องว่างอยู่ แล้วมาช่วยเราอุดช่องว่าง ให้เรามองไปอีกมิติหนึ่ง ที่ทำให้เราตัวเราเองอะเติบโตขึ้นได้อีกอะค่ะ